ก็วันนี้ผมจะมาทำ Product Training ในส่วนของ Hybrid อันนี้เป็น 1 เฟสก่อนนะครับ ซึ่ง Hybrid 1 เฟสของ Solis เนี่ยเราจะมีขนาด 6 กิโลวัตต์กับ 8 กิโลวัตต์นะครับ รุ่นนี้สามารถใส่แผงเนี่ยอัดได้ 2 เท่านะครับ 6K ใส่ได้ 12 ถ้าเป็น 8K ก็ใส่ได้ 16 นะครับ มานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการขนานเครื่อง ตัวนี้ 6 กิโลวัตต์เราสามารถขนานเครื่องได้สูงสุด 6 เครื่องนะครับ 6 กิโลวัตต์ 6 เครื่องก็ 36 กิโลวัตต์ หรือถ้าไม่พอก็เป็น 8 8คูณ6ก็ 48 กิโลวัตต์ ตัว Gen Port เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการใช้ Gen เราไม่ได้มีการต่อ AC coupling นะครับ เราสามารถตั้งให้เป็น Smart Load ได้ นะครับ ก็คือทำเป็น Backup Port ที่ 2 ทีนี้ อันนี้มันก็จะมีบอกว่ากำหนดเจ้าของเพิ่มแขก หมายถึงว่าถ้าพี่มีลูกค้า แล้วเรามี Account ลูกค้าแล้ว แล้วเราจะผูกให้ลูกค้าเป็นเจ้าของบ้านอ่ะเป็นเจ้าของแผนเนี่ย เราก็กดเข้าไป แล้วก็ ใส่เป็น Account ของลูกค้า ครับ แต่ถ้าเราจะเชื่อมเนี่ย เราไม่ต้องเชื่อมกับ Wi-Fi นี้ ถ้าเราจะอยู่ local เนาะ อยู่หน้างานเราจะเชื่อมกับ Inverter ให้เข้าบลูทูธของ Inverter เลย ไม่ต้องไปเข้าของ Wi-Fi ครับ ผ่านบลูทูธเอาผ่านเครื่อง แต่ทีนี้สมมติพี่ปล่อยไว้ค้างคืน มันก็อาจจะค่อยๆลดลงมาเอง ลดลงมาอย่างนี้ เพราะว่ามันมีการกินไฟภายในตัวมันเองอยู่แล้ว BMS มันก็กินไฟจากตัวแบตเตอรี่ Inverter ก็จะดึงไฟเลี้ยงจากตัวแบตเตอรี่ ทีนี้ SOC มันอาจจะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาแตะค่าบังคับชาร์จ ถ้ามาถึงค่านี้ Inverter จะบังคับชาร์จขึ้นไปอัตโนมัติเลย แล้วทีนี้ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ได้ตามที่เราตั้งค่าแล้ว สมมติพี่ตั้งให้มันชาร์จที่ 100 แอมป์ มันชาร์จ 100 แอมป์แล้ว แล้วยังเหลืออีก มันก็จะออกไป grid การไฟฟ้า ถ้าเราปล่อยย้อน แต่ถ้าเราไม่ปล่อยย้อนมันก็จะหรี่ลงไม่ให้มีไฟย้อน แต่ถ้าสลับกันถ้าเป็น Ceiling First เนี่ย มันจะมาจ่ายโหลดก่อน พอจ่ายโหลดปุ๊บ มันจะไปที่ grid การไฟฟ้าเลย แล้วถ้าจ่ายออกตาม grid ตามที่เราเซตค่า max มันถึงจะกลับมาชาร์จแบตเตอรี่ คือลำดับความสำคัญมันจะต่างกัน Self use ก็คือไปโหลด ไปแบต แล้วก็ค่อยไป grid Ceiling First คือไปโหลด แล้วก็ออก grid แล้วค่อยเหลือค่อยมาชาร์จแบตสลับกัน